คุณผู้ชมครับกระเช้าสีดาตอนใหม่มาแล้วนะครับใครที่รอดูตอนที่ แปด สิ้นสุดการรอคอยแล้วอย่างที่ดินบอกนะครับตามปฏิทินนี้ปักหมุดรอเลยสัปดาห์หน้าครับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองทุ่มครึ่งคุณผู้ชมกดรีโมทไปดูสดที่ช่องวันสามสิบเอ็ดได้เลยและล่าสุดนะครับช่องวันสามสิบเอ็ดออกมาเปิดเผยโปรโมทเรื่องราวที่เราน่าจะได้เห็นในกระเช้าสีดาตั้งแต่ตอนที่ แปด เป็นต้นไปฉะนั้นวันนี้มาวิเคราะห์เจาะลึกละครกับดินกันสวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงละครไทยกับดินที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon นี่คือรำนำลุคใหม่ New Look ครับคุณผู้ชมไม่เหมือนเดิมอีกแล้วนะดินว่าเขาดูโตขึ้นร้ายขึ้นแล้วก็ยังดูจิตๆครับในความรู้สึกดินและดินคิดว่าท้ายที่สุดเนี่ยไอ้ที่พยายามไปแย่งคุณลือมาจากน้ำพิงเนี่ยสุดท้ายเขาน่าจะเลิกกันไม่น่าจะทิ้งกันไปเลยครับเพราะไม่มีเหตุผลอะไรที่รำนำจะอยู่กับคุณลือซึ่งไม่ได้รวยจริง อ่าเป็นยูทูบเบอร์สายท่องเที่ยวแต่ที่ผ่านมาได้รับการสนับสนุนจากน้ำพิงตลอดแต่วันนี้เขาหย่ากันไปแล้วไม่มีใครสนับสนุนแถมบ้านของคุณลือตอนนี้ก็ไม่ใช่ของเขาแล้วเพราะโฉนดไปอยู่กับรตี รำนำทนไม่ได้หรอกที่จะเห็นน้ำพิงเนี่ยมีชีวิตดีๆหลังจากหย่าไปกับคุณอาเนี่ย น่าจะมีการฟาดฟันกันและคนที่น่าจะส่งเสริมให้รำนำไปสู้กับน้ำพิงได้น่าจะเป็นผู้ชายคนใหม่เพราะจากตัวอย่างที่เห็นเนี่ยจะมีผู้ชายเข้ามาส่งสายตามาเกี่ยวข้องกับรำนำเนี่ยน่าจะประมาณ สองสาม คนแต่คนที่น่าจะสนับสนุนรำนำได้น่าจะเป็นคนนี้ น่าจะเป็นท่านจรินพ่อของอัมพลกับรตีนี่แหละเพราะว่ารวยรวยจริงมีอิทธิพลด้วย ถ้าเป็นคนนี้นะดินก็ไม่แปลกใจที่รำนำจะโอ้ใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมดูหรูหราฟู่ฟ้ามีรถสปอร์ตรถหรูนะครับไปฟาดฟันกับน้ำพิงได้ดินว่าอันนี้สูสีเลยถ้าเป็นคนนี้นะอ่ะส่วนตัวดินมั่นใจว่าเป็นคนนี้แหละประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวไปรอดูในละครด้วยกันว่าเขาจะมีการเล่าในส่วนนี้ยังไงยังไม่จบครับตัวของรำนำถ้าดูจากตัวอย่างจะเห็นว่าเขาไปปั่น อัมพลกับน้ำพิงซึ่งมันมีความเป็นไปได้สูงมากที่คู่นี้เขาน่าจะได้ศึกษาดูใจกันหรือว่าคบกันหรือเปล่าเพราะมันมีประโยคนึงที่รำนำเขาพูดกับอัมพลไอ้ช่วงที่ไปยั่วเขาไปจูบเขาแต่ดูเหมือนอัมพลจะไม่เล่นด้วยนะก็ไปบอกว่าเนี่ยน้ำพิงรักคุณลือคุณลือรักน้ำพิงสองคนนี้รักกันทำไมอ่ะคิดว่าน้ำพิงจะเลวไม่เป็นเหรอ <laughs> หัวเราะด้วยนะหัวเราะด้วย เอ่อถ้าบอกว่าเลวไม่เป็นเหรอในเมื่อเขาเลิกกันไปแล้วหย่ากันไปแล้วด้วยนะอ่าถูกต้องตามกฎหมายแล้วถ้าบอกว่าเลวไม่เป็นมันน่าจะเป็นไปได้ว่าน้ำพิงกับอัมพลน่าจะได้คบหากัน เพราะมันจะมีฉากที่ดูเหมือนจะเป็นการจัดฉากของรำนำหรือเปล่าที่ให้น้ำพิงกับคุณลือไปเจอกันและเขาก็ไปพาอัมพลเนี่ย เปิดประตูมาเจอเลยให้เห็นว่านอนด้วยกันหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเป็นการจัดฉากแต่ดินว่าเกมนี้เนี่ย ตัวของน้ำพิงน่าจะไหวตัวทันน่าจะรู้ทันแผนของรำนำเพราะอย่าลืมว่าน้ำพิงฉลาดมากๆครับฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูไปด้วยกันนะครับอ่ะแล้วมันก็ยังมีฉากอื่นๆอีกที่เป็นความร้ายของรำนำนะครับไปตบสาสีด้วยอ่ะตบน้ำพิงด้วยครับคุณผู้ชมตบหน้าหันเลยแหละและการกลับมาในครั้งนี้นะครับอย่างที่หนึ่งเคยบอกไปว่าพี่ชอตพี่เอส ผู้จัดละครกระเช้าสีดาจากเชนสองห้าหกหนึ่งเคยออกมาเปิดเผยก่อนหน้านี้ว่าแม้ว่าจะติดสถานการณ์โควิดเขาถ่ายทำต่อไม่ได้ค้างไว้เนี่ยตอนที่เจ็ดแล้วทิ้งเวลามาเนี่ยประมาณเกือบห้าเดือนแต่การกลับมาครั้งนี้มันมีการ เพิ่มตอนเพื่อที่จะตอบแทนคนดูที่รอมีการเขียนบทเพิ่มถ่ายเนื้อใหม่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันจะไม่ได้แบบยืดเขาบอกว่ามันจะเข้มข้นเป็นการขยี้ฉะนั้นก็เดี๋ยวรอดูไปด้วยกันว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนจะตรงกับที่เราคิดกันหรือเปล่าแต่ว่าส่วนตัวดินนะครับจากที่มองดูก็ค่อนข้างที่จะเดายากอยู่เนื่องจากแม้ว่าจะเป็นละคร รีเมคใหม่นะครับแต่มันก็ผ่านมาอู่ต้องกี่ปีแล้วคุณผู้ชมใครทันดูเวอร์ชันเก่าบ้างแล้วก็จากบทประพันธ์นะครับของคุณกฤษณาอโศกสินนี่เล่มนี้ อันนี้ยังอ่านไม่จบนะแต่ว่าเท่าที่อ่านดูคร่าวๆช่วงต้นๆเนี่ยก็รู้สึกเลยว่าการนำเสนอในเวอร์ชันนี้ในเวอร์ชันละครนะครับโอ้มันมีความแตกต่างกันอยู่แล้วก็นำเสนอออกมาได้สนได้ได้ได้น่าสนใจนะครับบทโทรทัศน์ โดยคุณสรุตนะครับแต่ก็ยังมีพี่ชอตนะครับเขาก็มาควบคุมเรื่องของของบทด้วยโอ้โห เข้มข้นสุดๆครับดินคิดว่างั้นนะเดี๋ยวรอดูอันนี้ดูจากโปรโมทล้วนๆเลยใครที่ยังไม่ได้ดูโปรโมทเดี๋ยวดินจะแปะไว้ที่ด้านล่างของคลิปนี้นะครับก็ชวนกดไปดูด้วยกันแล้วก็ รอติดตามไปด้วยกันนะครับคุณผู้ชมแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบการวิเคราะห์เจาะลึกละครดินชวนกดติดตามที่ YouTube และ TikTok ช่อง Pacharapapon YouTube ชี้ไปที่มุมจอนะครับจะมีปุ่มให้กดติดตามกด Subscribe หรือว่าปุ่มด้านล่างก็ก็มีเช่นเดียวกันแล้วก็ TikTok ปุ่มบวกตรงรูปโปรไฟล์ ไปแล้วนะครับคุณผู้ชมละครกำลังจะมาแล้วเดี๋ยวรอดูไปด้วยกันดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยขอให้ทุกคนปลอดภัยและโชคดีวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ